สวัสดีครับท่านที่เคารพครับวันนี้เรา มาทำขนม หัวมัน หน้ากะทิกันนะครับซึ่งเป็นขนมพื้นเมืองของปักษ์ใต้ถึงแม้จะอยู่เวียดนามนะครับวัตถุดิบ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือก็หาเจอนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความคิดถึงขนมชนิดนี้ที่หากินยากนะครับที่เวียดนามไม่มีขายก็เลยต้องทำขนมชนิดนี้เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งในความทรงจำสำหรับหัวมันนั้นใช้มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ใช้วิธีการขูดนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับตอนนี้ผมขูดให้เป็น ฝอยเป็นละเอียดนะครับแล้วก็จะไปผสมกับ น้ำตาลแล้วก็แป้งมันสำปะหลังนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดการจับตัวแล้วก็ texture ของเนื้อขนมก็จะมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้สิ่งที่ผมผสมไปนะครับก็จะมีน้ำตาลโตนดนะครับจริงๆแล้วก็ จะใช้น้ำตาลปี๊บถ้าในเมืองไทยเนี่ยก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับเป็นเสมือนน้ำตาลมะพร้าวประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่เวียดนามเนี่ย เขาเรียกเดิงทบนบนะครับเดิงทบนบเหมือนกับน้ำตาลโตนดนะครับแล้วก็น้ำตาลโตนดจะให้ความหอมผมใส่น้ำตาลทรายไปด้วยเพื่อให้ ความ เข้มข้นของความหวานนะครับแต่ว่าความหวานนี่จะพยายามใส่ให้น้อยเพราะคนเวียดนามเนี่ยไม่นิยมทานหวานนะครับแล้วก็ตัดด้วยเกลือนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใส่เพิ่มผสมไปก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับแต่ว่าผมหาแป้งมันไม่ได้เจอแป้งข้าวโพดก็จะใส่ผสมกันแล้วก็เพื่อให้เนื้อละเอียดนะครับผมจะเอาไปปั่นในโถปั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาส่วนผสมลงไปในโถแล้วนะครับก็ใส่ แป้งข้าวโพดไปหน่อยนะครับ ถ้าคนที่เป็นวิศวกรทำถนนหนทางคอนกรีตซีเมนต์เขาก็ต้องใส่น้ำเพื่อที่จะให้ส่วนผสมจับตัวกันผมก็เลือกใช้ แป้งข้าวโพดเพื่อให้ เนื้อขนมนั้น เหมือนกับผสานกันนะครับแล้วก็มีความนุ่ม จริงๆในยุคโบราณนะครับรุ่นปู่ย่าตายายของเราก็คงจะไม่มีเครื่องปั่นเหมือนกับสมัยนี้นะครับเขาก็ใช้วิธีการขูดแล้วก็คั้นน้ำนะครับ ให้เนื้อมันละเอียดแต่ ครัวสมัยใหม่เนี่ยผมก็ใช้วิธีการ ปั่นไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปปั่นกัน ท่านที่เคารพครับเราก็ใส่ นมจืดไปด้วยผมก็ทดสอบทดลองไปหน่อยนะครับทดสอบทดลองไปเจอนมจืดที่เวียดนามหลังจากที่หามานานเป็นยี่ห้อคาร์เนชั่นนะครับ นมสดนมจืดนะครับนมสด เอาละครับ นี่แหละครับหลังจากที่เราปั่นก็จะได้เนื้อละเอียดนะครับก็ เตรียมที่จะนึ่งแล้วนะครับขนมไทยก็พิถีพิถันกันหน่อยนะครับ จริงๆขนมไทยก็ ดั้งเดิมก็คงจะไม่มีเครื่องปั่นไม่มีนมจืดนมสดอะไรหรอกครับแต่ผมก็จะพยายามที่จะปรับปรุงหรือว่า ประยุกต์ไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปนึ่งกันนี่แหละครับเราใส่ ที่นึ่งนะครับก็ไม่ต้องให้ สูงมากนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าเนื้อเขาจะฟูขึ้นมาอีกนะครับก็เลยเผื่อเนื้อฟูแล้วก็เผื่อใส่กะทิด้านบนครับต่อไปจะเป็นการ ทำ หน้ากะทินะครับหรือว่าท็อปปิ้งของขนมหัวมันปักษ์ใต้นะครับก็ใช้หัวกะทิสดๆนะครับเอาเฉพาะหัวแล้วก็ผสมแป้งข้าวเจ้าไปหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ หน้ากะทิของเรานั้นจับตัวกันนิดหนึ่งนะครับหรือว่าเข้มข้นมากขึ้นนะครับ การละลายกะทิกับการผสมแป้งข้าวเจ้าเพื่อทำท็อปปิ้งของขนมหัวมันต้องผสมหรือว่าคนให้เสร็จ ก่อนขึ้นเตานะครับถ้าเราไปคน บนเตาแล้วเนี่ยมันจะเดือดแล้วก็จับตัวกันเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนที่จะขึ้นเตานะครับนี่คือเทคนิคของเขา ผมใส่เป็นนมสดไปด้วยนะครับก็ทดลองทดสอบนะครับดูที่ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องใส่เกลือไปด้วยนะครับให้ออกเค็มปะแล่มปะแล่มนะครับก็ระวังนะครับอย่าเค็มมากแต่ว่าให้มันรู้สึก ได้สัมผัสความเข้มข้นจากเกลือนะครับให้กินปะแล่มปะแล่ม มันเค็ม มันหวาน หวานจากเนื้อนะครับมันกับเค็มจากหน้าขนมนะครับ แล้วก็ตั้งไฟเบาๆกัน นี่แหละครับท็อปปิ้งของ ขนมหัวมันนะครับ เราจำเป็นจะต้องใส่ แป้งข้าวเจ้าไปหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อให้เขามีลักษณะที่เข้มข้นนะครับ พอเราเอาไป ใส่ท็อปปิ้งเนี่ยมันลักษณะเป็นครีมครีมนะครับแต่สีเนี่ยจะไม่ขาวจั๊วะนะครับเหมือนกับการใช้ กะทิกล่องนะครับกะทิกล่องเนี่ยจะขาวจั๊วะเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเป็น มะพร้าวที่เราขูด อย่างในเวียดนามเนี่ย ก็จะมีสีคล้ำๆเพราะว่า กะลาก็ติดกะลามาบ้างนะครับที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะลิดหรือว่าจะ ปอกเปลือกที่เป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับ แล้วเอาไปคั้นก็จะได้สีขาวจั๊วะเหมือนกัน แต่ที่เวียดนามเขาไม่ได้ปอกมะพร้าวสำหรับเอาไปคั้นเหมือนเมืองไทยนะครับ เขาก็จะติดกะลาไปบ้างก็จะมีสีอย่างนี้ประกอบกับผมใส่นมสดไปด้วยนะครับ นมสดหรือว่านมจืดนะครับ นมจืดของคาร์เนชั่น ที่นี่ดีใจมากหาเจอนะครับ ก็อาจจะทำให้สีมันไม่ขาวจั๊วะแต่ว่าหอมมากนะครับ ผมรับรองว่าสูตรนี้จะเด็ดมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับทำท็อปปิ้ง ครับหลังจากที่เรานึ่งไปนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อขนมก็จะฟูขึ้นมาอีกนะครับ ฟูขึ้นมาเยอะเลย จนผมไม่แน่ใจว่าจะใส่ ท็อปปิ้งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะใส่ท็อปปิ้งนะครับนี่คือท็อปปิ้ง ที่เป็น ดูจะข้นหน่อยนะครับ ดูจะข้นหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ ท็อปปิ้งก็คือ เปลี่ยนหน่อยนะครับ นี่ก็จะฟูอีกนะครับ จะฟูอีกเพราะว่า มีแป้ง ผสมอยู่นะครับ เนื้อแป้งก็จะฟูสองรอบ รอบแรกก็คือจากการที่เราเตรียมตัว ทำท็อปปิ้ง อันที่สองก็คือตอนที่เรานึ่งนะครับ ครับ เราก็เกลี่ยหน่อยนะครับ ครับนี่แหละครับหลังจากที่เราใส่ท็อปปิ้งก็คือ หัวกะทิเสร็จรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็นึ่งเสร็จแล้วนะครับ ที่บุ๋มๆนี่เพื่อที่จะ ตักชิมนะครับว่าสุกหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตัดกัน ครับแล้วเมื่อเสร็จมาเราก็ตัดนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟนะครับ หน้าตาอาจจะ ดูไม่ สวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่รสชาติก็โอเคครับ นี่คือขนมหัวมันหน้ากะทินะครับ